สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Let's Go Eat and Travel นะคะ ช่องสำหรับคนชอบกินและชอบเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะ พี่กุ้งก็จะพาทุกๆคนนะคะ มาทานบุฟเฟ่กันค่ะ นี่นี่ลานจอดเขาไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถเลยจ้ากว้างมาก
Wow.
ร้านเขาจะอยู่ตรงสามแยกกระทุ่มแบนค่ะ อยากจะบอกเลยว่าร้านนี้พี่กุ้งมากินรอบที่สามแล้วนะ ร้านนี้เลยเอเชียบุฟเฟ่ อันนี้ก็จะเป็นมาตรการความปลอดภัยของทางร้านเขานะคะ ตามนี้เลยจ้า ระหว่างรอเวลานะคะ เขาก็จะมีกาแฟแล้วก็ขนมให้เรากินรองท้องกันด้วยนะ เข้าไปในคาเฟ่เขากัน นี่ไงมาแล้ว หลานๆแล้วก็น้องสาวเขาก็จะสั่งเป็นลาเต้กันค่ะ ส่วนพี่กุ้งสั่งเป็นอเมริกาโน่ร้อนจ้า ถึงเวลาทานแล้ว พี่กุ้งก็จะจองเป็นรอบเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสามโมงนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องพนักงานกำลังพาเราไปที่โต๊ะค่ะ ถึงโต๊ะเราแล้ว
เอเชียบุฟเฟ่สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเปิดโต๊ะนะคะ อันนี้ลูกค้าจองมาในชื่อคุณราชินีกร
ใช่ค่ะ
มาเป็นเบอร์โต๊ะหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นคูปอง ห้าเก้าเก้าทั้งหมดห้าท่านมัดจำห้าร้อยบาทถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะขอแนะนำวิธีการสั่งอาหารระบบใหม่ของทาง
ได้ค่ะ
แต่ตอนนี้จะเป็น คิว อาร์ code เดียวคือตรงนี้เลยค่ะลูกค้าสามารถสแกนแล้วก็สามารถสั่งผ่านมือถือของลูกค้าได้เลย
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ให้ลูกค้ากรอกรายละเอียดคูปองนิดนึงนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ อ่ะกรอกให้พี่กุ้งหน่อย ไม่ มีปากกาไหมคะ อ่ะกรอกอะไรบ้าง
ถ้าลูกค้ามีอะไรเพิ่มเติมสามารถแจ้งพนักงานได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องไปเอาเครื่องดื่มกันก่อน ในส่วนของเครื่องดื่มเราต้องบริการตัวเองนะคะ อาหารเขาเริ่มมาเสิร์ฟแล้ว เมนูอาหารที่นี่ที่พี่กุ้งนับมาประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเมนูกันเลย มีทั้งอาหารญี่ปุ่น ใครที่เป็นแซลมอน lover นะคะ สั่งซาซิมิแซลมอนได้ไม่อั้นคุ้มสุดๆอ่ะ
Wow.
โห อาหารฝั่งยุโรปก็มา เมนูที่เป็นสเต็กของเขานะ เนื้อนุ่มทุกจานเลยอะ แถมรสชาติดีด้วย แนะนำเลย
Wow.
ซุปเห็ดทรัฟเฟิลน่ากินปะล่ะ อาหารไทยก็มี เมนูปลาเขาก็จะมีทั้งที่เป็นจานใหญ่ๆ หรือว่าจะเป็นแบบชิ้นๆ แล้วแต่เราเลือกเลย โห หอยนางรมตัวใหญ่มาก
Wow.
เมนูข้าวก็มีนะ นี่นี่ผัดไทยกุ้งแม่น้ำ น่ากินปะล่ะ เมนูหอยที่เนี่ยเขาตัวใหญ่มากๆเลยอะ
Wow.
ขอแนะนำเมนูนี้เลยขนมจีนปลาแซลมอนอร่อยมากๆ เมนูกุ้งก็มา กุ้งเขาอะตัวใหญ่อยู่นะ ต้มยำกุ้งเขาดูสิไม่ค่อยน่ากินเลยเนาะว่าแม่ ตำสามเหล่าอันเนี้ยแซ่บแซ่บน้ำปลาร้าเขานะนัวมาก ปิดท้ายของคาวด้วยสลัดซีซ่าแล้วก็เฟรนช์ฟรายจ้า ตามต่อด้วยของหวานกินกันขนาดนี้ไม่เป็นเบาหวานก็ให้มันรู้ไป โห น่าทานทั้งนั้นเลยอะ ใครที่ชอบทานเค้กอะของเขาก็โอเคอยู่นะ หยุดหยุดหยุดคลิปเพื่อจะอ่านมารยาทในการทานอาหารก่อน อ่านแล้วก็ขำๆดีนะ เอเชียบุฟเฟ่ราคาโปร ห้าเก้าเก้า Net สุดคุ้ม ไปลองกันจ้า
ถ้าถูกใจคลิปนี้รบกวนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะเพื่อจะเตือนไม่ให้พลาดคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย